สวัสดีครับซินเจียยู่อี่ซิงเงียหัวชายต้อนรับ
สวัสดีค่ะ มีแต่ให้
คุยมุกนี้มาเหรอกูไม่ได้ยินนานแล้วนะ อ่ะต้อนรับตรุษจีนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าปีเสือของเรา
หกสิบห้า นะคะ
ปีเสือทองของเรา
อืม
ตรงกับปีเกิดปีนี้นะ
ปีขาน ว่าปังแน่นอนนะคะ
เป็นเสือนะคะ
เอ อ แล้ววันนี้ตรุษจีนจะแต่งเป็นเสือไหมคะ
ไม่เอาเปล่า
ไปเปลี่ยนเดี๋ยวนี้ใส่ชุดนี้ไม่ได้
อ๋อหรอหรอหรออ่ะอย่างเงี้ยตรุษจีนเธอนึกถึงอะไร
<laughs> นึกถึงสิ่งแรกเลยใช่ไหมอ่างเปา
อืม อ่างเปา
อ่างเปาเกี่ยวไหม
เออ เกี่ยว
เกี่ยว ถ้านึกถึงจีนจริงๆเหรอคะ
เออ
หนูชอบกินขนมเทียน
เออ
เอ่อขนมเปี๊ยะชอบกินขนมชอบไปดูเอ่อเพื่อนเพื่อนไหว้แต่
อ่า
บ้านเราอ่ะไม่ทำอยู่แล้วแบบไหว้หรืออะไรเงี้ยแต่ชอบไป
แล้วก็ไปขอกิน
บ้าน <laughs> ไปบ้านคนอื่นแล้วก็ไปขอไหว้ด้วยไปขอกินด้วยชอบมาก
อ๋อไก่เป็นตัวเนาะ แล้วก็มานั่งรวนเนาะ
<laughs> ใช่คือแบบสุดอย่างนั้น
น่ะพวกเราจะอย่างนั้น แต่จริงๆแล้ววันนี้คุณตุ้ยก็แบบนึกถึง
<laughs> ค่ะ
ความเป็นจีนนะนึกถึงหนังจีน
อืม
พีเรียดจีนแบบหนังเก่าๆเปาบุญจิ้นไงเธอได้ดูปะเปาบุญจิ้น
สมัยก่อนนะ ทันทันแต่แบบว่าดูแล้วมันแบบว่าแต่งองค์ทรงเครื่องแบบอลังอะ
อ่า ใช
เราก็เลยรู้สึกว่าโอ้สมัยนั้นเขาเป็นอย่างนั้นจริงเหรอครู
่ จริง ขุนศึกตระกูลหยางแหมบ้านเรายัง
จริง อ๋อ
อลังการเลย
ถ้าเทียบกับบ้านเราก็เหมือนจักรจักรวงวงไหม
ไม่ของเขาเป็นชุดจีนที่อยู่ในราชสำนัก
อ่า
ฮองเต้ฮองเฮาอ่ะนึกออกปะเหมือนแบบมันชาติเขาจะชัดมากในเรื่องของ
อืม อืม
ชุดแล้วก็การเดินอะไรเงี้ย
อ๋อถ้างั้นก็เปรียบได้บ้านเขาจะเป็นจีนแบบด้านนั้นอย่างนี้บ้านเราจะเป็นอโยธยาที่เป็นชุดไทยเยอะๆอ๋อ
ใช่ ใช่ถูกต้องถูกต้องงั้นเลย เนาะดังนั้นก็วันนี้เอางี้ละกัน
เกตค่ะ ค่ะ
เราจะแปลงร่างกัน
เป็นเสือไม่ใช่
ไม่ใช่ เราจะแปลงร่างเป็น นักแสดง
<laughs> อ่า
ในพีเรียดหนังเก่าของจีน
ในเปาบุญจิน
ใน ฉันแต่งปาวุ้นจิ้นคือใส่ชุดแล้วก็ได้เลยนะเพราะว่าสีผิวได้เลย
<laughs> ยังไม่หยุด <laughs> จะเป็นแบบคล้ายๆอารมณ์แบบนั้นที่แบบ
ถูกต้องวรยุทธ์
ใช่ไหมที่หนูคิดเนี่ยเป็นอย่างนั้นเลย
มีวรยุทธ์แล้วก็ให้รู้สึกว่าเป็นภาพจีนโบราณ
อืม อื
ลองดูแล้วกันจะรอดไม่รอด
มเก็ตภาพก่อน โอ้น่าสนใจมากเลยค่ะ
เออ
ทุกคนน่าจะลุ้นตามว่าจะเป็นเหมือนที่ทุกคนคิดหรือเปล่า
ใช่ไม่ค่านี่แหละจะเป็นได้หรือเปล่าหน้าเข้มขนาดนี้
เอ๊ะเดี๋ยวนะขอถามนิดนึงค่ะว่าในเปาบุญจิ้นในสมัยนั้นเขาต้องผมยาวนะครู
ผมยาวก็
ครูจะยาวถึงไหน
ก็ต้องเสกอะค่ะ
โอ้โห ตายแล้วยิ้มไม่ค่อยได้นะคะช่วงนี้โอเค
เออ
<laughs> ไปติดตามไปติดตาม
กัดตัวเองหนึ่ง โอเคเดี๋ยวไปดูกันว่าการเปลี่ยน makeover ครูตุ้ยครูปาเป็นซีรีส์จีนจะเป็นยังไงไปกันเลย
อืม
ก็มาถึงคิวปาแล้วนะคะ จะมาเปลี่ยนลุคเป็นลุคจีนอะล่ะวันนี้นะคะ ก็จะมีพี่คอนปอนแล้วก็มีพี่บอย มาเป็นช่างหน้าช่างผมนะคะ ทุกคนสามารถไปติดตามได้เป็นช่างคู่ขวัญนะที่แต่งกันตลอดเลย เริ่มต้นที่ยกคิ้วขึ้นแล้วค่ะ มาดูกันค่ะ จะเป็นจีนแบบอาหมวยอาหมวยเออตึงแล้ว ไปดูกันเลย
ตาดา ครูตุ้ยเสร็จแล้วนะครับใน complete look นะครับ วันนี้เป็นเจ้าชายจีนนะ เดี๋ยวจะมาดูว่าครูตุ้ยจะโพสยังไง แล้วเดี๋ยวรอครูปานะ เพราะวันนี้จะเป็นซีรีส์จีนนะ ให้เห็นถึงภาพโบราณเก่าของจีนเลย ไปชมกันเลย
เสร็จแล้วค่ะกำลังจะถ่ายแบบครูตุ้ยถ่ายไปแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวกำลังจะ เข้าสู่กระบวนการถ่ายแบบแบบจริงจังนี่ตอนนี้คือคิ้วเนี่ยประมาณนี้แล้วนะ ถึงขมับแล้วนะนะ
หมดเลยคะ
ถ่ายอยู่ค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน ช้านะ
เต็มมากเลยครูปาวันนี้ทำเป็นเลยดีๆ
อุ้ย เอาดีๆมาสถานที่นี้เรารู้สึกว่าเราไม่เต็มเพราะทุกคนเต็มหมดเลยคุณพี่แต่เราก็รู้สึกว่าเต็ม
ใช่
เต็มมากกว่าคนอื่นอยู่ดีนะคะ
inner
ใช
inner คือเต็ม
่
วันนี้เราสองคนก็มาสร้างความสีสันให้กับทุกๆคนแล้วกันเนาะในวันตรุษจีน
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็มาไหว้อ่าอะไรนะคะเขาเรียกว่าอะไรศาลเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะของที่แบบว่าคนจีนเขานับถือก็ต้องทำตามประเพณีด้วยเนาะอืมไม่ได้สวยอย่างเดียว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาลเจ้า ยังไงก็สำหรับ อี พี นี้ฝากกดไลค์กดแชร์ ช่องจริตครูตุ้ยครูปาด้วยนะครับ
ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะว่าจะทำอะไรต่อไป